ครับก็สวัสดีนะครับจากช่องพ่อใหญ่โจบ้านโนนค้อ วันนี้นะครับจะมาถ่ายทำคลิปวิดีโออีกแล้วนะครับ มาพบปะ FC นะครับ แฟนๆช่องพ่อใหญ่โจบ้านโนนค้อนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำนะครับเป็นพระ เศรษฐีนะครับ เป็นพระนวโกฏนะครับ สำหรับ พระรุ่นนี้นะครับก็เป็น เศรษฐีนวโกฏของหลวงพ่อทองดำวัดถ้ำตะเพียนทองจังหวัดลพบุรีนะครับ ซึ่งตามประวัตินะครับท่านได้รับ การศึกษานะครับและก็เล่าเรียนวิชานะครับ โดยการ สร้าง พระนวโกฏนะครับ ก็คือเศรษฐีนวโกฏทั้ง9นะครับซึ่งเป็นตำรับตำราในการสร้าง นะครับ เพียงแต่ว่าหลวงพ่อท่านได้ ทำพิมพ์ที่แตกต่างนะครับ ปกติแล้วนะครับพระเศรษฐีนวโกฏนี้ก็จะมีพระพักตร์เก้าหน้านะครับก็จะมี พระพักตร์คล้ายๆ พระพรหมนะครับแต่พระพรหมก็จะมีสีหน้านะครับแต่ พระเศรษฐีนวโกฏนะครับก็จะมีเก้าหน้าแต่ว่า สำหรับหลวงพ่อนะครับหลวงพ่อทองดำนี้นะครับท่านได้สร้าง เศรษฐีนวโกฏคือพระนวโกฏนะครับ ท่านได้ ทำเศียรนะครับเศียรพระนะครับเป็น3ชั้นนะครับ3ชั้น นะครับ ชั้นแรกนะครับก็จะมี สี่หน้านะครับสี่หน้านะครับผมคล้ายๆพระพรหม แล้วก็ ชั้นที่2ก็น่าจะมี สีหน้าเหมือนกันนะครับก็เป็น8เศียรแล้วก็ชั้นบนก็จะเป็น1เศียรนะครับผม นะครับ เมื่อกี้นี่ เกิดขึ้นอะไรไม่รู้นะครับ <laughs> คือดูรูปทรงแล้ว สวยงามนะครับสวยงามมากเลยนะครับผมชัดๆนะครับ ช่างนี้ฝีมือสุดยอดเลยนะครับก็จะ เป็นพระ นวโกฏนะครับพระเศรษฐีนวโกฏ ของหลวงพ่อทองดำนะครับซึ่งท่านเคยเล่าเรียนวิชาอยู่กับ หลวงพ่อโต๊ะนะครับหลวงพ่อโต๊ะวัดประดู่ชิมพีนะครับ สำหรับยันนะครับที่ท่านได้นำมาบรรจุเนาะ ในฐานของพระนวโกฏ เป็น หัวใจเศรษฐีหรือเปล่าครับอุอากาสะนะครับ อุอากาสะเป็นหัวใจเศรษฐี ส่วนนะครับด้านล่างนะครับ ได้บรรจุตะกรุดเงินนะครับผมตะกรุดเงินแล้วก็ น่าจะเป็นข้าวสารนะครับแล้วก็ พลอยต่างๆนะครับ แต่เขย่าไม่มีเสียงนะครับน่าจะเป็น ไม่ใช่พระกิ่งเพียงแต่ว่า เป็นพระนวโกฏนะครับเศรษฐีนวโกฏ พระเก้าโกฏนะครับเป็นตำรับตำราที่ท่านได้ศึกษามาจาก น่าจะเป็นสายพระอุปาลีหรือเปล่าครับที่ท่านได้สร้างพระ นวโกฏนะครับ ข้างหลังนะครับผมข้างหลัง เดี๋ยวจะ ซูมดูข้างหลังนะครับ มียันด้วยนะครับ เป็นหัวใจพระศรีวลีนะครับยันที่ท่านได้บรรจุ ใน ฐานพระนะครับเป็นณชาลิตินะครับผม แล้วก็จะมียันเทาะต่างๆนี่นะรันนัมเบอร์นะครับยิงเลเซอร์ น่าจะเป็น066นะครับผม066ข้างหลังก็จะมี พระพักตร์ของพระนวโกฏด้วยนะครับผม ทรงเครื่องนะครับผม มีการต่อโค้ดอุด้วยนะครับ ก็เป็นพระกิ่งอีกรุ่นหนึ่งนะครับ เป็นพระอีกรุ่นหนึ่งซึ่งท่านก็ได้สร้าง แล้วก็ปลุกเสกนะครับตามตำรับตำราโบราณนะครับซึ่งพระเศรษฐีนวโกฏนะครับ ผู้ที่หวังความร่ำรวยเนาะทำมาค้าขายทำธุรกิจ ต่างๆนะครับให้มี ความร่ำรวยนะครับแล้วก็ โดย อาศัยบุญบารมีของเศรษฐีทั้ง9ในสมัยพระพุทธกาลนะครับซึ่งท่านก็ เป็นเศรษฐีที่มีความร่ำรวย ในทรัพย์สมบัติต่างๆนะครับผมแล้วก็โดยอาศัยเอาส่วนนี้นะครับมาเป็น จุดในการที่จะสร้างพระนวโกฏคือเศรษฐีทั้ง9นะครับผมซึ่งผู้ที่บูชาเพื่อหวังความร่ำรวยลาภยศเงินทองนะครับก็ผมขอแนะนำนะครับพระเศรษฐีนะครับไม่ว่าจะเป็นหลวงพ่อไหนก็ตามนะครับ หลวงพ่อมานะครับหลวงปู่มาอยู่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับท่านก็ได้สร้าง พระเศรษฐีนวโกฏเหมือนกันนะครับหลวงพ่อคำบุนะครับ หลวงพ่อเกษมนะครับอยู่ตะการนะครับ แล้วก็มีเกจิอาจารย์ในหลายองค์ในหลายท่าน ท่านก็ได้สร้างเหมือนกันนะครับสำหรับรุ่นนี้ก็เป็นพระของ หลวงพ่อทองดำวัดถ้ำตะเพียนทองจังหวัดลพบุรีนะครับ ซึ่งหลวงพ่อก็มี อายุพรรษามาก และก็ได้สร้างวัตถุมงคลให้ลูกหลาน ลูกศิษย์ลูกหาได้นำมาบูชานำมาติดตัวเพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ก็ขอบุญบารมีความศักดิ์สิทธิ์ของเศรษฐีทั้ง 9 ซึ่งเป็นอุบาสกอุบาสิกาในสมัยพระพุทธกาลดลบันดาลให้ทุกคนจงเกิดความร่ำรวยนะครับ ในทรัพย์สินเงินทองนะครับ เกิดทั้งทรัพย์ ทางโลกและทางธรรม ขอให้จงสำเร็จในสิ่งที่ปรารถนาทุกประการนะครับ อย่าลืมนะครับ ก็ฝากกดติดตามช่อง พ่อใหญ่โจบ้านโนนค้อนะครับเผื่อเป็นกำลังใจในการถ่ายทำคลิปวิดีโอดีๆนำวัตถุมงคลเครื่องรางของขลังต่างๆมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังครับ คลิปนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้ก่อนครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับผม